ษอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าที่เราต้องระวังอย่างมาก โดยเฉพาะในวัยรุ่น <coughs> นะครับ บุหรี่ไฟฟ้ามีทั้งโทษมากมายมหาศาลนะครับ มีเกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยและดูแลผู้ป่วยเจ็บป่วยจากการสูบบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้า <coughs> ปัจจุบันเราพบจำนวนผู้ป่วยที่เกิดจากการผิดปกติของระบบทางเดินหายใจจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้น เช่นภาวะปอดอักเสบที่รุนแรงจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าที่เรียกว่า EVALI <coughs> E-cigarette หรือ Vaping Product Use Associated Lung Injury ซึ่งไม่พบในผู้ที่สูบบุหรี่มวน <coughs> สามารถพบได้ในผู้ป่วยอายุน้อยและไม่มีโรคประจำตัว รวมทั้งโรคปอดมาก่อน <coughs> การสูบบุหรี่ไฟฟ้าทุกประเภทจึงมีอันตรายไม่น้อยไปกว่าการสูบบุหรี่มวน แต่การสูบบุหรี่ไฟฟ้าร้ายแรงกว่ายังเกิดผลในระยะยาวทำให้เกิดหลอดลมอักเสบเรื้อรังและถุงลมโป่งพองได้ง่าย และเกิดความผิดปกติต่อการทำงานของสมองด้วย <coughs> โดยเฉพาะในเด็กและวัยรุ่น ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว นอกจากนี้การสูบบุหรี่ทุกชนิดยังทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจสูงขึ้นด้วย การสูบบุหรี่ไฟฟ้าสามารถเสพได้เช่นเดียวกับบุหรี่มวน และไม่สามารถช่วยให้เลิกบุหรี่มวนได้ เพราะฉะนั้นจงอย่าเข้าใจผิดว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าทำให้เลิกบุหรี่มวนได้ บุหรี่ไฟฟ้ามีผล <coughs> มากมายต่อสุขภาพ จึงไม่ควรทดลองสูบบุหรี่ทุกชนิด ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ ผู้ที่สูบก็ควรจะเลิกเสียทันทีนะครับ ขอเรียกร้องให้ผู้มีส่วนรับผิดชอบเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าของภาครัฐได้พิจารณาให้มีการบังคับควบคุมสูบบุหรี่ไฟฟ้าทุกชนิดอย่างจริงจัง โดยมีมาตรการควบคุมและป้องกันไม่ให้เกิดการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทยอย่างเข้มข้น เพื่อสุขภาพของประชาชนและเยาวชน อันเป็นอนาคตของประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างมากบุหรี่ไฟฟ้านี่ โดยเฉพาะเกิดปอดโดนทำลาย แล้วก็เกิดปอดอักเสบตามมาได้ โดยเฉพาะในวัยรุ่นนะครับ ซึ่งสูบกันมากทุกวันนี้ แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้านี่เลิกยากกว่าบุหรี่มวนซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างมาก สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ